นั่ง นั่งดีเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ พบกับน้องเมตตามหาเฮงนะคะ จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะกับน้องใบบัวนะคะ มีกล้วยมาให้กับน้องเมตตานะคะกับมาหาเฮงค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปป้อนด้วยกันนะคะ ไปป้อนด้วยกันนะคะ ไปป้อนเนาะเดี๋ยวไปแย่งกิน ฮะ อุ้ยแฝดสาม ปกติได้แฝดสอง เอ้า บัว เอาดำเกินก็อยากกินเหรอ ไปเดี๋ยวเราไปป้อนพี่เมตตาดีกว่า เมตตาจ๋า อาปากค่ะบนสูงบนสูงแล้วล่ะเนาะ อาปากสูงแล้ว เก่งมากอุ้ยแม่เหยียบแล้วนะ จ้าเออจ้า อะไรร้อน บนสูงอ่ะเก่งมาก เอากล้วยเข้าปากช้างค่ะ ช้างนี้ไม่เคี้ยวด้วยนะคะ เก่งมากค่ะ โอ้ จ้าจ้าจ้า เก่งมากเก่งมากน้องเมตตากินกล้วยค่ะทุกคนแล้วกล้วยมันก็หวานฉ่ำด้วยนะคือกล้วยน่ะหวานมากทุกคน มันกำลังดีอ่ะหนูกินไปแล้วก็รู้สึกฟินเหมือนกันนะคะเนี่ยอร่อยมาก เอาแต่กล้วยไปไม่ต้องดึงมือแม่นะโอเคนะ กินกับน้องเมตตานะ เดี๋ยวเติมกล้วยก่อนแป๊บนึง เดี๋ยว ตอนนี้นะคะ ก็เติมกล้วยให้น้องเมตตาแล้วตะกร้าหวานๆนี่ตะกร้าหวาน กล้วยหวานๆหนึ่งตะกร้าให้กับน้องเมตตาอีกค่ะ อาปากค่ะอาปากค่ะอาปากค่ะ เก่งมากค่ะจ้ะ โอ้ยฟินเลยเนาะแม่เนาะ ฟินแม่เลย หรือฟินเมตตาก็ไม่รู้ คิดว่าเมตตาฟินอะ เคี้ยวบ้างก็ได้ค่ะ เคี้ยวบ้างค่ะเคี้ยวบ้างเนาะโอ้ อ่ะทีนี้พวกเราทำยังไงนอนลงละนอนลงเลย นอนลงเลยนอนลงนอนลงละนอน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  นอนลงนอนลง เก่งมาก จ้ะจ้ะเดี๋ยวแม่ขอนั่งหน่อย กล้วยหวานๆนะคะมากินด้วยกันนะคะ แม่ตามีความสุขมากๆเลยค่ะวันนี้ได้กินกล้วยหวานๆเหลืองๆอ่ะ ป้อนไม่ทันเหมือนกันนะคะอ่ะ กินเร็วมากเคี้ยวบ้างไหมเนี่ยเอาไป กินเร็วมากค่ะ กินเร็วมาก โอ้โห เปลี่ยนทางเลยหมดแล้วเนี่ย ตายแล้วหมดแล้ว แป๊บหนึ่งเองไม่ถึง1 นาทีหมดไปแล้วหนึ่งตะกร้า ฮะ ไม่ถึง1 นาทีหมดไปแล้วหนึ่งตะกร้าเลย อะ แป๊บเดียวอ่ะ มีความสุขในการกินมากเลยนะคะ น้องเมตตาฟิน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 เลยนะคะ อร่อยใช่ไหมคะ อร่อยมากค่ะโอ้ยฟินไปเลยค่ะ มีความสุขมากๆเลยค่ะ เคี้ยวบ้างนะคะ เคี้ยวบ้างเด้อขนปนปนไม่ทันเด้อจ้า หมดแล้วส่งตะกร้าแป๊บเดียวไม่ถึง3 นาทีมั้งเนี่ย หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ ค่ะพี่ๆทุกคนเดี๋ยวเราไปป้อนหาเฮงกันต่อเลยแล้วกันนะคะ หมดแล้วห้ามทำลายตะกร้านะคะ เอายืน stand up please ยืน เออ เก่งมาก เออ โอ้โอ้ค่อยๆลุกค่อยๆลุก อืม ไปป้อนมาหาเฮงกันต่อเลยแล้วกันค่ะ